15 สนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้นระหว่างผู้ชมกับสนาม อัปเดตปี 2023 มีสนามอะไรบ้างและอยู่ที่จังหวัดอะไร ไปดูกันเลยครับ
MISARA MISARA
ฟุตบอลเป็นกีฬายอดนิยมของประเทศไทย และมีลีกการแข่งขันระดับชาติอยู่หลายลีกทำให้แต่ละทีมจะต้องมีสนามฟุตบอลที่ใช้เป็นสนามเหย้า บางทีมก็สร้างสนามใหม่ที่เป็นของตัวเอง บางทีมก็ใช้สนามกีฬากลางประจำจังหวัดที่มีอยู่แล้วเป็นสนามเหย้า หรือบางทีมก็ใช้สนามฟุตบอลของภาคเอกชนที่สร้างไว้แล้วเป็นต้น แต่มีสนามฟุตบอลเพียงไม่กี่สนามในประเทศไทย ที่ใช้เฉพาะแข่งขันฟุตบอลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยเป็นสนามแบบไม่มีลู่วิ่งกั้นระหว่างอัฒจันทร์เชียร์ของผู้ชมและตัวสนาม จึงมองไม่เห็นลู่วิ่งและลานกรีฑามารบกวนสายตาทำให้เห็นความสามารถของนักกีฬาได้อย่างใกล้ชิดและชัดเจนยิ่งขึ้น จึงส่งผลให้แฟนบอลที่เดินทางเข้ามาชมการแข่งขัน สามารถเพลิดเพลินและได้อรรถรสในการรับชมการแข่งขันฟุตบอลได้อย่างเต็มที่ ประเภทใกล้ชิดเกาะติดขอบสนามกันเลยทีเดียว แต่ขอทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า คลิปนี้เป็นการรวบรวมและการนำเสนอสนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้นระหว่างอัฒจันทร์ผู้ชมกับสนามที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น โดยไม่ได้เป็นการจัดอันดับใดๆ และลำดับในการนำเสนอของแต่ละสนามในคลิปนี้ ก็ไม่มีนัยยะสำคัญใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงการใส่ลำดับเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจในการนำเสนอเท่านั้น โดยทุกๆสนามมีความสำคัญเท่ากันหมดครับ เรามาดู 15 สนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้นระหว่างผู้ชมกับสนาม อัปเดตปี 2023 มีดังนี้ครับ 1. สนามช้างอารีนา มีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า Thunder Castle Stadium เป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สนามแห่งนี้มีความจุ 32,600 ที่นั่ง โครงสร้างประกอบด้วยเหล็กและไฟเบอร์ ซึ่งสร้างด้วยงบประมาณกว่า 500 ล้านบาท จัดเป็นสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานแห่งแรก และผ่านมาตรฐานระดับโลกจากสหพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศ มาตรฐานสนามกีฬาระดับ A จากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย และสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน และยังได้บันทึกลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นสนามฟุตบอลในระดับฟีฟ่าที่ใช้เวลาในการก่อสร้างน้อยที่สุดในโลกคือ 256 วันเท่านั้น สนามแห่งนี้ยังมีการติดตั้งไฟส่องสว่างตามมาตรฐานของฟิลิป โดยมีค่าความสว่างของไฟอยู่ที่ 1,500 ลักซ์ ในส่วนอัฒจันทร์ฝั่งกองเชียร์นั้น มีเก้าอี้ที่นั่งเชียร์เป็นสีน้ำเงินเกือบทั้งหมด แต่จะใช้เก้าอี้สีขาวตรงที่มีคำว่า Thunder Castle และบุรีรัมย์ ชื่อสนามได้เปลี่ยนตามผู้สนับสนุนหลักของสโมสร คือช้างอารีนา โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. 2560 2. Thunderdome Stadium เป็นสนามเหย้าของทีมเมืองทองยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2550 เจ้าของคือการกีฬาแห่งประเทศไทย เช่าโดยเมืองทองยูไนเต็ด เดิมชื่อสนามกีฬา Thunderdome Sport Complex เปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2541 และมีอัฒจันทร์หลักเพียงแห่งเดียว ต่อมาในปีพ.ศ. 2552 หลังจากการเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด สโมสรได้เริ่มพัฒนาสนามกีฬา และสร้างอัฒจันทร์อื่นๆ เพื่อรองรับผู้ชมและผู้สนับสนุนที่เพิ่มขึ้น ในปี 2553 หลังจากที่สโมสรคว้าแชมป์ดิวิชั่นสูงสุดเป็นครั้งแรก Thunderdome Stadium ได้รับการพัฒนาให้เป็นสเตเดียม 4 อัฒจันทร์ พร้อมที่นั่งที่ติดตั้งใหม่และหลายระดับทางฝั่งตะวันตก และเป็นสนามเดียวในไทยลีกที่สนามมีที่นั่งตรงมุมสนามทำให้ได้มุมมองครบ 360 องศา สามารถจุผู้ชมได้ทั้งหมด 13,000 ที่นั่ง ชื่อของสนามมีการเปลี่ยนชื่อไป 2 ครั้ง เนื่องจากข้อตกลงในการเป็นสปอนเซอร์ โดยครั้งแรกเปลี่ยนชื่อเป็น Yamaha Stadium ตามชื่อผู้สนับสนุนในปีพ.ศ. 2553 และในปีพ.ศ. 2555 เปลี่ยนชื่อเป็น SCG Stadium ตามชื่อของผู้สนับสนุนสโมสร SCG และล่าสุดในปี 2564 ชื่อสนามได้เปลี่ยนกลับมาเป็น The Thunderdome Stadium อีกครั้ง 3. สนามลีโอเชียงรายสเตเดียมหรือชื่อเดิม United Stadium หรือสิงห์สเตเดียมเป็นสนามเหย้าของทีมลีโอเชียงรายยูไนเต็ดตั้งอยู่หน้าสนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ลักษณะของสนามเป็นสนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้นระหว่างสนามกับอัฒจันทร์อีกสนามหนึ่งในประเทศไทย เมื่อปลายปีพ.ศ. 2559 ได้มีการดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมยกระดับทีมให้ได้ตามมาตรฐาน Club Licensing และได้เปิดตัวชื่อสนามใหม่เป็นสนามสิงห์สเตเดียมเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2560 ตามผู้สนับสนุนหลักคือบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ต่อมาในปีพ.ศ. 2564 บริษัทไทยลีกจำกัดได้ทำการอนุมัติในการเปลี่ยนชื่อสนามจากสิงห์สเตเดียมเป็นลีโอเชียงรายสเตเดียมตามชื่อผู้สนับสนุนหลักคือเบียร์ลีโอสนามลีโอเชียงรายสเตเดียมสามารถจุผู้ชมได้ 11,354 ที่นั่ง 4. แพทสเตเดียม หรือชื่อเดิมคือสนามกีฬาการท่าเรือแห่งประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครปัจจุบันใช้เป็นสนามเหย้าของทีมสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ FC มีความจุ 12,308 ที่นั่งแพทสเตเดียมเริ่มก่อสร้างสนามพร้อมกับการก่อตั้งของทีมการท่าเรือโดยเป็นอีกหนึ่งสนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้น แพทสเตเดียมมีอัฒจันทร์สำหรับผู้ชมรอบทั้ง 4 ด้านซึ่งมีทั้งอัฒจันทร์เก้าอี้และอัฒจันทร์สำหรับยืน 5. สนาม TOT Stadium เป็นอีกหนึ่งสนามกีฬาฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้น มีความจุผู้ชมประมาณ 5,439 ที่นั่ง ตั้งอยู่ที่แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ก่อสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2553 ชื่อของ TOT Stadium ถือเป็นชื่อที่คุ้นหูของแฟนฟุตบอลชาวไทย เพราะสนามฟุตบอลแห่งนี้เคยถูกเป็นสังเวียนฟาดแข้งตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา แต่น่าเสียดายที่ณปัจจุบันสนามนี้ไม่ได้ถูกใช้งาน ซึ่งในอดีตสนามแห่งนี้เคยเป็นสนามเหย้าของสโมสร TOT SC และสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระหว่างปีพ.ศ. 2560 ถึง 2562 ปัจจุบันสนามฟุตบอลแห่งนี้อยู่ภายใต้ความดูแลของบริษัท TOT Sport Club จำกัด ถึงแม้ว่าสนาม TOT Stadium อาจจะเป็นสนามฟุตบอลที่ไม่ได้สวยงามยิ่งใหญ่ หรือจุแฟนบอลได้มากมายนัก ถ้าหากเปรียบเทียบกับสนามฟุตบอลระดับแนวหน้าของประเทศไทย แต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งในสนามฟุตบอลที่แฟนฟุตบอลชาวไทยต่างรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วจะถูกนำมาปัดฝุ่นใช้งานอีกหรือไม่ โดยทีมอะไร 6. สนาม Dragon Solar Park หรือชื่อเดิมมิตรผลสเตเดียม หรือมีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า ราชบุรีสเตเดียม เป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลราชบุรี มีความจุทั้งหมด 13,000 ที่นั่ง เป็นสนามฟุตบอลที่มีความสวยงามเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ซึ่งสร้างด้วยงบประมาณสูงกว่า 300 ล้านบาท และสนามยังผ่านมาตรฐานในการจัดการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติ จากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย หรือ AFC อีกด้วย นอกจากนั้นมิตรผลสเตเดียมยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลไทยที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามที่สุดด้านหลังมีสภาพแวดล้อมเป็นภูเขาโอบล้อมอยู่ในระยะไกล โครงสร้างประกอบด้วยเหล็กเป็นส่วนใหญ่ เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2558 ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 3208 ตำบลเจดีหัก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ซึ่งห่างจากตัวเมืองเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้น เปิดใช้งานครั้งแรกในศึกไทยลีกฤดูกาล 2559 นัดที่ราชบุรีพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2559 ในฤดูกาล 2565 ถึง 2566 นี้ สโมสรฟุตบอลราชบุรีได้แถลงข่าวเกี่ยวกับการที่กลุ่มมิตรผลได้ยกเลิกเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทีม เป็นการสิ้นสุดหลังจากที่ร่วมงานกันมานานกว่า 11 ปี ทำให้ทางสโมสรจะเปลี่ยนไปใช้ชื่อสนามว่า Dragon Solar Park Stadium ตามผู้สนับสนุนใหม่คือ บริษัท Dragon Energy Technology and Organizer จำกัด ภายใต้แบรนด์ Dragon Solar Roof สนาม Dragon Solar Park มีอัฒจันทร์ 3 ด้าน ส่วนด้านที่ไม่มีอัฒจันทร์เนื่องจากเป็นอาคารน้ำบาดาล 7. สนามทะเลหลวงสเตเดียม เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 และเปิดใช้งานในปีพ.ศ. 2558 โดยมีความจุประมาณ 9,500 คน ตั้งอยู่บริเวณทุ่งทะเลหลวง ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำแล้งในโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย สนามฟุตบอลทะเลหลวงสเตเดียม ตั้งอยู่บนแลนด์มาร์คของเมือง ที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวจังหวัดสุโขทัยนำดินมาทำเป็นรูปหัวใจแล้วเรียกกันว่าแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งทางอบจ.สุโขทัยเล็งเห็นว่ามีความสวยงามและเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด จึงทุ่มงบประมาณกว่า 200 ล้านบาท สร้างสนามฟุตบอลทะเลหลวง เป็นสนามฟุตบอลสเตเดียมที่ไม่มีลู่วิ่งกั้น เพื่อใช้เป็นรังเหย้าของทีมสุโขทัย FC สนามฟุตบอลทะเลหลวงสเตเดียมมีอัฒจันทร์ 4 ด้าน แต่ด้านที่มีหลังคาจะมีเพียงด้านเดียว เมื่อชมฟุตบอลในสนามก็สามารถเห็นอ่างเก็บน้ำทุ่งทะเลหลวง ซึ่งนับเป็นทัศนียภาพที่สวยงามที่ยากที่สนามฟุตบอลที่อื่นๆจะมี 8. สนามกีฬากลางจังหวัดชัยนาทหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเขาพลองสเตเดียม เป็นสนามกีฬาฟุตบอลของจังหวัดชัยนาทตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลเขาท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทเป็นผู้ควบคุมดูแลสนามแห่งนี้ เขาพลองสเตเดียมมีความจุ 12,000 ที่นั่ง และสนามแห่งนี้ยังเป็นสนามเหย้าของสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลสโมสรฟุตบอลประจำจังหวัดชัยนาทอีกด้วย เขาพลองสเตเดียม รังเหย้าสีชมพูของนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลเป็นอีกสนามที่มีความสวยงามไม่แพ้ทีมอื่นๆ ด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาสนามกีฬาและกีฬาฟุตบอลของจังหวัดของทางผู้บริหาร และทีมงานผู้ดูแลสนาม ที่สามารถเนรมิตให้สนามกีฬาจังหวัดที่เมื่อ 10 ปีก่อนที่เป็นสนามกีฬาที่รกๆ ใช้ประโยชน์ได้เพียงน้อยนิด แต่ในปัจจุบันกลายมาเป็นสนามกีฬาแห่งนี้ที่ถูกพัฒนาจนสามารถผ่านการตรวจประเมินให้ใช้แข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศได้ ทั้งในส่วนของพื้นที่จัดการแข่งขัน ห้องพักนักกีฬา อัฒจันทร์ที่ติดตั้งเก้าอี้รองรับมาตรฐานการเข้าชม รวมถึงการจัดการต่างๆของทีมงาน จนสามารถเป็นหน้าเป็นตาให้กับจังหวัดชัยนาทได้อีกอย่างหนึ่ง มีจุดเด่นตรงที่อยู่ใกล้กับภูเขาและได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม 9. สนาม BG Stadium ตั้งอยู่ที่โรงงานบางกอกกลาสที่คลอง 3 รังสิต ปทุมธานี เดิมเป็นสนามที่ใช้รองรับพนักงานบริษัทไว้เล่นฟุตบอลในยามว่างจากเวลาปฏิบัติงาน แต่ภายหลังจากที่บางกอกกลาสได้เข้ารับสิทธิ์การทำสโมสรฟุตบอลต่อจากสโมสรธนาคารกรุงไทย ภายหลังสิ้นสุดฤดูกาลไทยพรีเมียร์ลีกปี 2008 และได้เปลี่ยนชื่อทีมเป็นบางกอกกลาส FC และใช้สนาม BG Stadium เป็นสนามเหย้าของทีม และในปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นสโมสรฟุตบอล BG ปทุมยูไนเต็ด สนาม BG Stadium มีความจุทั้งหมด 10,114 ที่นั่ง พร้อมเก้าอี้สนามกีฬามาตรฐานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าและจากสหพันธ์ฟุตบอลเอเชีย หรือ AFC ในระดับ A-Class 10. พิชยะสเตเดียม เป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลหนองบัวพิชยะ FC ตั้งอยู่ที่ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู มีความจุทั้งหมด 6,000 ที่นั่ง ซึ่งสร้างด้วยงบประมาณกว่า 50 ล้านบาท เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2559 และเปิดใช้งานครั้งแรกในการแข่งขันไทยลีก 2 ปี 2563 สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนพิชยบัณฑิต ถ้ามองบริเวณหน้าสนามจะให้ความรู้สึกเหมือนสนามฟุตบอลที่อยู่ต่างประเทศได้เลย แต่ที่นี่คือจังหวัดหนองบัวลำพู ถ้านั่งเชียร์ฟุตบอลบนอัฒจันทร์ฝั่งประธาน จะเห็นวิวเทือกเขาภูพานน้อยที่ตั้งตระหง่านอยู่ข้างหน้า เป็นวิวภูเขาที่สวยงามสุดลูกหูลูกตา ซึ่งผู้ชมสามารถเห็นวิวภูเขาที่สวยงามควบคู่ไปกับเกมฟุตบอลที่สนุก นับเป็นสนามฟุตบอลที่มีทัศนียภาพสวยอีกแห่งหนึ่งของประเทศ 11. สนามฟุตบอล PTT Stadium ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เริ่มต้นก่อสร้างในช่วงปี 2554 ด้วยงบประมาณสูงถึง 150 ล้านบาท เพื่อใช้เป็นสนามหญ้าของทัพพลังเพลิง ปตท.จังหวัดระยอง และใช้ระยะเวลาดำเนินการก่อสร้างเพียงแค่ 1 ปี ก็สามารถเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการได้ในช่วงปี 2555 ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนบอลทั่วทั้งประเทศ เพราะมีบรรยากาศร่มรื่น ใช้หญ้าลักษณะเดียวกับสนามฟุตบอลต่างประเทศ และเป็นสนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้นกลางระหว่างอัฒจันทร์เชียร์กับตัวสนามอีกด้วย นั่นทำให้แฟนบอลได้รับชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลแบบเต็มอรรถรสจนได้รับการยกย่องให้เป็นสนามฟุตบอลที่สวยงามแห่งหนึ่งในประเทศไทย ปัจจุบัน PTT Stadium อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทปตท.จำกัด แต่ไม่ได้ถูกใช้งานแต่อย่างใด เนื่องจากทีมปตท.ระยองได้ทำการประกาศยุบสโมสรในปีพ.ศ. 2562 สนามฟุตบอล PTT Stadium มีความจุประมาณ 12,161 ที่นั่ง 12. สนามฟุตบอล UMT Stadium ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มต้นทำการก่อสร้างในปี 2558 ซึ่งเป็นปีเดียวกับการก่อตั้งสโมสรฟุตบอลอุบลยูไนเต็ด โดยได้รับการสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น ก่อนจะมีการเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2560 ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันนัดกระชับมิตรที่ทีมอุบลยูไนเต็ดสามารถเอาชนะทีมหนองบัวพิชยะ FC ไปได้แบบวุดวิดด้วยสกอร์ 1-0 สนามฟุตบอล UMT Stadium ถือเป็นสนามฟุตบอลไทยลีกที่มีความสวยงาม มีการใช้หญ้าสายพันธุ์พิเศษที่ใช้สำหรับสนามฟุตบอลโดยเฉพาะ มีทีมงานคอยดูแลรักษาสภาพสนามเป็นอย่างดี ทำให้สนามฟุตบอล UMT Stadium กลายเป็นสนามฟุตบอลที่ดีที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบัน สนามฟุตบอล UMT Stadium อยู่ภายใต้ความดูแลของมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น สามารถจุแฟนบอลได้ราว 6,000 ที่นั่ง และใช้เป็นสนามเหย้าของทีมเทพอินทรีอุบลยูไนเต็ด 13 สนามกีฬาหนองปรือ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า สนามกีฬากลางเมืองพัทยา ตั้งอยู่ที่เมืองพัทยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เริ่มต้นก่อสร้างในช่วงปี 2541 ก่อนจะมีการเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2542 ซึ่งจุดประสงค์หลักในการก่อสร้าง ก็เพื่อใช้สถานที่สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลภายในจังหวัดชลบุรี และเพื่อเป็นสถานที่ออกกำลังของประชาชนภายในเขตอำเภอบางละมุง ถือเป็นอีกหนึ่งสนามฟุตบอลที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในภาคตะวันออก ปัจจุบันสนามกีฬาหนองปรืออยู่ภายใต้ความดูแลของเทศบาลตำบลหนองปรือ โดยมีทีมพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดสโมสรฟุตบอลประจำเมืองพัทยา ที่เพิ่งจะถูกก่อตั้งขึ้นมาใหม่เป็นผู้ใช้งาน สามารถจุแฟนบอลได้ราว 6,000 ที่นั่ง ในปี 2552 สนามกีฬาหนองปรือ เคยถูกใช้เป็นสนามเหย้าของทีมพัทยายูไนเต็ด แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นทีมสมุทรปราการซิตี้ และเปลี่ยนสนามเหย้าไปเป็นสนามกีฬาแห่งประเทศไทยบางพลี 14 สนามเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเป็นสนามเหย้าของทีมฉะเชิงเทราไฮเทคฟุตบอลคลับ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนสวนสมเด็จ เส้นสารกลางจังหวัดฉะเชิงเทราสนามแห่งนี้มีอัฒจันทร์ปูน สามารถรองรับแฟนบอลได้ประมาณ 800 คน อัฒจันทร์น็อกดาวน์ข้างอัฒจันทร์ปูน รองรับแฟนบอลได้ 800 คน ส่วนอัฒจันทร์ฝั่งหลังคาตรงข้าม รองรับแฟนบอลได้ประมาณ 1,000 คน และอัฒจันทร์หลังประตูฝั่งทิศเหนือ รองรับแฟนบอลได้ประมาณ 600 คน ซึ่งล่าสุดจะมีการต่อเติมอัฒจันทร์ใหม่ทั้งสองฝั่ง ให้สามารถรองรับแฟนบอลได้ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 คน ตามมาตรฐานของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และมาถึงสนามสุดท้ายสนามที่ 15 คือสนามฟุตบอลเบียร์ช้าง หรือในชื่อใหม่อย่างเป็นทางการว่าช้างฟุตบอลปาร์คตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สนามนี้อยู่ในระหว่างการปรับปรุงแล้วเสร็จไปกว่า 85% เพื่อเตรียมความพร้อมเป็นสนามเหย้าให้กับทัพราชสีห์บ้านบึง ปัจจุบันฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 ได้รับรองและอนุมัติให้ใช้สนามช้างฟุตบอลปาร์คเป็นสนามแข่งขันแล้ว เนื่องจากสนามช้างฟุตบอลปาร์คอยู่ระหว่างการปรับปรุงสนาม จึงไม่สามารถกำหนดจำนวนที่นั่งในสนามได้ในขณะนี้ ทั้งหมดเป็นสนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้นระหว่างผู้ชมกับสนามทำให้ผู้ชมสามารถชมความสามารถของนักกีฬาได้ใกล้ชิดมากขึ้น ซึ่งในอนาคตประเทศไทยคงจะมีสนามฟุตบอลที่ไม่มีลู่วิ่งกั้นและได้มาตรฐานสากลมากขึ้น หรืออย่างน้อยก็ให้มีสนามแบบนี้ในทุกจังหวัดของประเทศไทย ซึ่งช่อง MISARA จะมาอัปเดตให้รับทราบกันต่อไปครับ